ครับ อ่า อันนี้เป็นเครื่องสำรองไฟจาก ZIRCON นะครับ ก็เดี๋ยวสเปค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้มา unbox นะครับผม แกะกล่องนั่นเองนะ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเรามาแกะกัน ตัวนี้นะครับเป็น อ่า หนึ่งพันสองร้อย วี เอ นะครับ โอเค ผมจะแกะจากทางไหนดี นี่ครับ อ่ะ หนักมาก ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น PI นะครับ เป็นเครื่องเครื่องสำรองไฟ ZIRCON นะครับ รุ่น PI อ่า เป็นแบบ Pure Sine Wave นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาแกะกล่อง ปึ๊บ อ่า ต้องคว่ำอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูพวกนี้ก่อนนะ นี่เป็นพวกคู่มือนะครับ แล้วก็มีสายนะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับคอมนะครับ เป็นโปรแกรมเอาไว้ดูในคอมนะครับ โอเค อันนี้เป็นพวกประกัน อันนี้เป็น อ่ะ เป็นมี serial number ในนี้นะครับ เอาไว้ใส่ในโปรแกรมนะ ต้องดูกันด้วยนะครับ อย่าทิ้งนะ นี่เป็นคู่มือนะครับ user manual นะครับ นี่ก็เป็นข้อบังคับนะครับ ให้ลงทะเบียนรับประกันสินค้านะครับ อันนี้ นี่เป็นสายนะครับ เป็น อ่า ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้าคอมนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ต่อกับตัวเครื่องสำรองไฟ โอเคครับ กันกระแทกดีนะครับ การแพ็คของ โอเค ดูโอเคเลยนะครับ มา อ่าโอเคครับ ได้มาแล้ว ฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะมี อ่า มีจอนะครับ ตรงนี้จะมีจอนะ โอเค เดี๋ยวผมลองเสียบดูนะครับ ก็ทำการแกะสายนะ นี่ครับผมจะเสียบแล้วนะ โอเค อ่ะ เสียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเลขขึ้นนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะ อ่ะ เนี่ยครับ ภาพมันแตกมากนะครับผม ก็จะมีเลขขึ้นอย่างนี้นะครับ มีบอกสถานะต่างๆนะครับ ก็เปิดเครื่องกดปุ๊บ ก็จะมีเสียงนะครับ อ่ะ อันนี้คือติดนะครับ ก็โชว์ไฟนะครับ เป็น เอ ซี Mode นะครับ ตรงนี้มันมองไม่เห็นนะครับ เป็น เอ ซี Mode นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเอามาเสียบดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะ มา ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กนะครับ ลองถอดปลั๊ก อ่า ตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะดับไหมนะครับ ว่าแบตมันจะสำรองไหมนะครับ แบบยังไม่ได้เอา อ่า เครื่องอะไรไปเสียบนะ มา อ่ะ ไม่ดับนะครับ ใช้งานได้นะครับผม มีแบตเตอรี่บอกนะครับ อ่า เปลี่ยนเป็นแบตโหมดแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่โหมดแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ มีเสียงเตือนอะไรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ มีเสียงเตือนเป็นช่วงๆนะครับ ว่า อ่า ไฟมันดับนะ โอเค ผมจะเสียบ อ่ะ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับ โหมดตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็น เอ ซี Mode นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่เข้านะครับ ก็ร้านที่ผมซื้อนะครับ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากไปซื้อมาก็ซื้อได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดูด้านหลังนะครับ โอเค ให้มันตั้งดีๆหน่อย ด้านหลังนะครับ จะมี อ่า ปลั๊กนะครับ สีแดงอยู่หกช่องนะครับ แล้วก็สีขาวสองช่องนะครับ ก็เป็นสีขาวคือไม่สำรองไฟนะครับ สีแดงคือสามารถสำรองไฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ตแลนนะครับ อ่า ผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับ ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ พอร์ตแลนที่เสียบเข้าตัวนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะ อ่า เอาไว้กันพวก อ่า ฟ้าอะไรพวกนี้นี่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ตสำหรับเสียบสายตัวนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เป็นสายตัวนี้นะ นี่ครับ สายตัวนี้นะครับ โอเค ก็สเปคคอมของผมนะครับ ตอนนี้มันอ่าไม่มีการ์ดจอนะครับ ก็ รองรับนะครับ อันนี้ ผมอ่าในอนาคตนะครับจะซื้อ ประมาณ สามศูนย์หกศูนย์ Ti มาใส่นะครับ ก็ตัวนี้เอาอยู่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วี เอ นะครับ อ่าประมาณ แปดร้อยสี่สิบ วัตต์ น่าจะใช่นะครับ หรือไม่ก็ เจ็ดร้อย วัตต์ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ อ่ะก็ได้สายอ่ะได้สายนี้มานะครับ ก็ เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องอ่าเคลียร์ของนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในพวกอ่าโปรแกรม อะไรพวกนี้กันนะครับ ว่ามันจะโอเคไหมนะครับสำรองไฟได้ ผมจะไม่ลองครับว่ามันได้กี่นาทีนะครับ ผมจะ ทำให้มันปิดเครื่องได้ก็พอแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับลืมดูเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ประกันน่าจะสองปีนะครับผม น่าจะสองปีนะ โอเค ตัวนี้นะครับรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ ZIRCON นะครับอ่ะรุ่นนี้ มี ยี่ห้อนะครับ อ่าดังในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ ก็มั่นใจนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะครับ ซื้อมาใช้เลยนะครับ เห็น อ่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม อ่าใช้กันเยอะนะครับ ก็เลย ลองดูนะครับ ก็ถ้าใครสเปคคอมตามผมนะครับ ก็สามารถซื้อมา ได้เลยนะครับ ก็ สเปคคอมผมนะครับ มีพ่วงจอนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ตัวหนึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นอ่าสเปคคอมก็เป็น Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย จี นะครับ ตัวนี้ตอนตอนนี้ยังไม่มีอ่า การ์ดจอนะครับ ก็ มารวมการ์ดจอไปด้วยเลยก็ได้ครับ เป็น Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย จี นะครับ บวกกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ก็เอาอยู่นะครับตัวนี้ เพราะว่าผมได้ทำการสอบถามมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ต่อเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็เอาปลั๊กคอมมาเสียบเลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กจอนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่าตอนนี้รกมากนะ โอเคครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูพวกอ่า driver อะไรพวกนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรให้เรา ปรับนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ไป ก็เดี๋ยวมา ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์กันนะครับ ก็กดดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับ ตรงการบริการนะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์สำหรับเครื่องสำรองไฟนะครับ ก็ สามารถดูวิธีได้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ครับผมใช้รุ่น PI นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ยู พี สองพัน ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ Google Drive นะครับ เข้าไป เลือกที่ Windows นะครับ ย้อนกลับมานะครับ แล้วก็กด ดาวน์โหลด โอเคนะครับ ก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ เปิดแฟ้ม ก็จะเป็นตัว Setup ตัวนี้นะครับผม Setup ได้เลย นะครับ Setup Next นะครับ Yes แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็น ลอกมาก็ได้นะ ตรงนี้เป็น serial number นะครับ ก็อยู่ในแผ่น ที่เขาให้มาในกล่องเลยนะครับนะครับ แล้วก็ ใช่นะครับ ติดตั้ง โอเคครับผม ง่ายๆนะครับ ติดตั้ง ตัว driver นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ของ ZIRCON นะครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ กดมา ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะแดงๆนะครับ นี่มันยังไม่ connect นะครับ ก็ให้มาตั้งที่ setting นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Mega ยู เอส บี นะครับ อันนี้ cancel ไปนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ connect เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ง่ายๆ นะครับผม ก็ พอเราเสียบเสร็จนะครับ แล้วก็กด restart com นะครับ ถ้าไม่ restart มันก็อาจจะไม่ได้นะครับ ก็ต้อง restart นะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็โชว์ อ่า ตรงนี้จะโชว์เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่ โชว์เป็น P UPS load นะครับ ตรงนี้ เป็น controller นะครับ ก็คืออะไรนี่ก็อย่าไปปรับมั่วเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นพวก ตั้งค่าต่างๆนะครับ ตั้งค่าอะไรเนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างนี่ผมก็ไม่รู้นะครับผม ตั้งชื่อได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม สามารถใช้สำรองไฟได้นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็น่าจะบอกเป็น พวกกำลังไฟนะครับ อันนี้ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ เป็น กระแสไฟนะครับ แบบไฟบ้านนะครับ อันนี้ผมจะทำให้มันใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับ โดยการกดปิดนะครับ ปึ๊บ อ่ะ กดปิดนะครับ นี่มันก็จะเด้งมานี้นะครับ แล้วก็จะแจ้งเตือนนะครับว่า เอ ซี นะครับ ไม่มีไฟแล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงเตือนออกมาเป็นระยะระยะนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะ ผมเปิดเป็นไฟบ้านนะ เดี๋ยวลองไปดูแบตเตอรี่นะครับ มันลดเร็วไหม โอ้โห แบตลดเร็วมากนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับ เมื่อกี้จากหนึ่งร้อยนะครับ ลงมาเหลือหกสิบ กว่าเลยนะ หรือว่ามันอันนี้หรือว่ามัน ยังไม่เต็ม อ่ะ โอเคนะครับ มันก็ลดเร็วอยู่นะแบตเตอรี่นะ แต่ก็พอที่เราจะมีเวลาไปปิดคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแบตเตอรี่โชว์นะครับ เหมือนของโน้ตบุ๊กเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ ผมกด เปิดปุ๊บ อ่า ก็จะขึ้น ไฟกลับมาแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ชาร์จแบตนะครับ แบตมันขึ้นเร็วมากนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ดู โอเค นะครับ กลับมาเป็น ไฟบ้านเหมือนเดิมแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากได้ พี ยู เอส ตัวนี้นะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้นะครับ ก็ได้มาในราคา สามพัน ต้นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะรักษา พี ซี นะครับ ให้อยู่กับเรา ได้นานๆนะครับ เวลาไฟตกอะไรจะได้ไม่พังนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม นะครับ